เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ กับการที่เราอยากเปลี่ยนเวอร์ชัน Minecraft ไปเวอร์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการย้อนเวอร์ชัน Minecraft เพื่อไปเล่น mod pack ที่เราชอบ หรือเป็นการย้อน Minecraft เวอร์ชันเพื่อเล่นให้ตรงกับเพื่อนเราเนาะหรือบางครั้งนะครับเราก็อยากจะปรับเวอร์ชันของเราให้ตรงกับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Minecraft PVP หรือเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอด การที่เราเล่นถูกเวอร์ชันเนี่ยก็จะทำให้เล่นได้อย่างเสถียรมากยิ่งขึ้นเนาะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่านผู้ชม custom เวอร์ชัน Minecraft ทั้ง Minecraft Free TLauncher และ Minecraft Java ภาคแท้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมกันในช่อง บังสงสารเกมเมอร์ครับก็นี้ผมก็จะมาทำตามคำขอกันอีกแล้วนะครับก็นี้ผมจะมาสอน custom เวอร์ชัน Minecraft ตามที่เราต้องการเลยนะครับก็วันนี้จะมาสอนทั้งภาคแท้และภาคฟรีเลยครับก็วันนี้เป็นของ Java ในคอมเนาะอันนี้ครับก็มีน้องคนนึงขอมานะครับเพราะว่าเขาอยากจะย้อนเวอร์ชัน Minecraft เนาะแต่ว่าเฮ้ยแบบย้อนไม่เป็นนะก็เลยมาคอมเมนต์ถามผมวันนี้ก็เลยจะมาทำให้นะครับอ่ะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนเวอร์ชัน Minecraft ตามใจต้องการกันดีกว่าครับโอเคไปกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการกันดีกว่านะครับก็วันนี้ก็จะมาสอน 2 ตัวเกมเนาะเป็นตัวเกม Java แท้และตัวเกม TLauncher ครับอ่ะโอเคเราไปดูภาคฟรีกันก่อนเนาะเพราะน้องๆหลายคนน่าจะเล่นภาคฟรีกันอยู่นะครับกับตัวเกม TLauncher อ่ะโอเคผมขออนุญาตเข้า TLauncher เลยนะครับปึ๊บ สับ TLauncher เนี่ยจะเปลี่ยนเวอร์ชันค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ตัว TLauncher ผมมันก็โหลดหน้าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ TLauncher เนี่ยหน้าตาจะเรียบง่ายมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมนะครับเราก็กด Enter ในเกมได้เลยใช่ไหมแต่วิธีการเปลี่ยนเวอร์ชันครับง่ายๆเลยตรงนี้ เห็นปะตรงนี้ครับคือเวอร์ชั่นของมันทั้งหมดเลยนะ ซึ่งมีแบบครบมากๆนะครับเห็นปะผมเลื่อนไปข้างล่างนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยเวอร์ชันแบบ1จุดแบบ1.7 1.18 จุดเห็นปะ1.8.9 ก็มีนะครับ มีโคตรครบนะครับ คือแบบเวอร์ชันเยอะมากๆ ลองเลื่อนดูได้เลย แล้วข้อดีของ TLauncher นะครับ คือมันมีให้เราครบนะเห็นไหม มันจะมีตัว Optifine ด้วย แล้วก็มี Forge Optifine อะไรอย่างเงี้ยครบเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นภาคแท้เนี่ยเราต้องไปโหลดเองใช่ไหม เราต้องไปเข้าเว็บ Official ของ Optifine นะครับ แล้วก็ไปโหลด Optifine แยก ไปโหลด Forge แยกสำหรับคุณผู้ชมบางคนนะครับอาจจะยังไม่รู้จักว่าพี่ไอ้ Forge เนี่ย Forge กับ Optifine มันคืออะไรนะครับ Forge นะครับทำให้เราสามารถลง mod pack ต่างๆได้ยกตัวอย่างนะ เช่น mod เอาชีวิตรอด mod มังกร mod pack เอาชีวิตรอดต่างๆนี่แหละครับ ถ้าเรายังไม่ลง Forge เห็นไหมเนี่ย Forge แบบนี้นะ ถ้าเรายังไม่ลง Forge เนี่ยเราจะลง mod ไม่ได้นะครับ หรือ Optifine นะครับ Optifine เนี่ยจะเป็นจะทำให้เราสามารถลง Shader Pack ได้ Shader Pack นะครับคือตัวเสริมภาพสวยครับที่เวลาเราลง Shader เนี่ยภาพมันจะสวยมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถกดซูมได้ด้วยที่ผมใช้บ่อยๆเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น TLauncher เนี่ยมันจะมีให้เราแบบครบเลยทั้ง Forge Optifine Fabric มีทุกอย่างนะครับ มีเวอร์ชันแบบถ้ามันเขียนแบบนี้แบบนี้คือเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันแบบเวอร์ชันตัวเกมแบบตัวเกม real เนาะคือตัวเกมแบบเป็นตัวเกมดั้งเดิมนั่นเองครับโอเคครับทีนี้ผมจะลองเลือกเวอร์ชันให้ดูนะ ขอเลือกเป็น 1.16.5 แล้วกันอ่ะสมมุติผมเลือกเป็นนี่นะครับ Forge Optifine 1.5 นะ Forge Optifine ก็คือสามารถใส่ mod ก็ได้ลง shader ด้วยก็ได้นะผมนะโคตรโหดอ่ะเห็นป่ะ Forge Optifine นะอ่ะ 1.5 ทีนี้กด install ครับง่ายๆเลยเลือกเวอร์ชันตรงนี้มีครบทุกอย่างกด install ได้เลยปุ๊บแล้วก็รอครับตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับรอแป๊บนึงเนาะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะเขียน enter the game นะ ถ้ากดตรงนี้ก็จะเข้าเกมได้เลยนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ก็ตอนนี้ผมเล่นภาคแท้แล้วผมขอไม่กดให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวเรา install ให้ดูสักอันนึง เอาเป็น 1.18 แล้วกัน อ่ะ for Optifine 8.2 เนาะ อ่ะไปเวอร์ชันดั้งเดิมมันดีกว่า อันนี้คือเวอร์ชันดั้งเดิมนะ อันนี้คือดั้งเดิมแบบไม่มี mod ไม่มี Optifine เนาะ อ่ะลอง install ดูแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมนะ อ่ะเป็นเวอร์ชัน real เนาะ คือเป็นแบบ 1.18 แบบ pure ๆเลย เป็น 1.8.2 ที่ไม่สามารถลง mod ได้ ไม่สามารถใส่ Optifine ได้ เป็นแบบดั้งเดิมของ Minecraft นั่นแหละครับ ก็กด Enter the game เข้าเกมเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนของ TLauncher เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าโคตรง่ายและมีให้ครบทุกอย่างเลย จบที่หน้า TLauncher หน้าเดียวนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่จะลง mod แบบ Fabric เนี่ยตัว TLauncher ก็มีให้ครบเลยนะครับ คือบอกแล้วนะครับว่าจบหน้าเดียวเนาะFabric Forge Optifine ครบทุกอย่างเลือกกดโหลด แล้วกด install ตรงนี้ได้เลยครับ จบแล้วกด enter the game ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ Minecraft แท้กันบ้างนะครับ Minecraft แท้เนี่ยจะมีหน้าตา Launcher ที่สวยกว่านะ แต่จะค่อนข้างซับซ้อนกว่าครับอ่ะโอเค กดเข้าเกมมาเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้า loading ของ Minecraft เวอร์ชันใหม่เนาะปึ๊บอ่ะโอเค อันนี้ก็คือหน้าตาของ Minecraft แท้นะครับ สังเกตว่าจะสวยกว่า และมีแถบอะไรให้เรากดเล่นเนี่ยเยอะกว่านะครับ ถ้าคุณผู้ชมนับสังเกตตรงปุ่มขวาด้านบนตรงนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นปุ่ม play เห็นปะปุ่ม play ตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเป็นแบบ background เคลื่อนไหวเนาะ เห็นปะเปิดปิดเสียงได้ด้วย อันนี้คือ background เคลื่อนไหวนะ เป็นเสียงของ Minecraft เนาะขออนุญาตปิดก่อนปึ๊บ สามารถกด background เคลื่อนไหวได้นะ แล้วก็เปิดปิดเสียงได้ด้วย สังเกตว่าตัวเกมเนี่ยความสวยคนละเรื่องเลย ส่วนฝั่งซ้ายด้านบนนะก็จะเป็นพวกแถบการใช้งานต่างๆเนาะ ก็ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชัน Minecraft ของผมจะเป็นJava and Bedrock เนาะ ก็คือซื้อตัวเกมเดียวจบจะมีของ Bedrock อันนี้เวอร์ชัน Bedrock นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Java ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Minecraft Dungeon Minecraft Legends อะไรนี้ก็ลองไปซื้อกันเพิ่มเติมได้เนาะสำหรับแถบด้านบนตรงนี้ครับก็จะมีเป็น Minecraft Realms เนาะ แล้วก็จะมีเป็นโน้ตต่างๆนะครับ โดยเวอร์ชันนะครับที่เราติดตั้งไว้อยู่ตรงนี้ ก็ปกตินะครับ โดยดั้งเดิมของตัวเกมเนี่ยมันจะมีเป็น Minecraft ดั้งเดิมเนาะ เห็นปะซึ่งมันก็จะเลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดเอาไว้นะครับ ผมเห็นไหม1.21 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น snapshot เห็นปะมี snapshot มีแบบ ส่วนใหญ่มันจะมีแค่ 2 อันเนาะแบบเป็นเวอร์ชันล่าสุดอะไรประมาณนี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอยากย้อน เห็นปะMinecraft 1.6.5 อันนี้คือย้อนนะ หรือ 1.21 อันนี้ผมก็ย้อนเหมือนกัน ซึ่งมันสามารถย้อนได้เช่นกันเนาะ แล้วก็สามารถไป custom เปลี่ยนหน้าปกเป็นรูปบล็อกอื่นๆได้นะครับ วิธีการใน custom นะครับเรามาดูไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้ทำการมองไปด้านบนเนาะ เห็นไหมตรงข้างคำว่า play ครับ ก็จะมีคำว่า installation กดไปครับปึ๊บ ทีนี้ตรง installation เนี่ยครับ มันจะมีตัวเวอร์ชันที่เราเคยติดตั้งไปแล้ว ก็อันนี้ตัวดั้งเดิมเนาะ อันนี้ก็อันที่ผม custom ไปนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ ก็ทำการกด new installation ตรงนี้ปึ๊บ ทีนี้ครับ มันก็จะเขียนว่า create a new installation นะผมนะ เราก็ทำการเลือกหน้าปกได้นะ เป็นบล็อกต่างๆนะ สมมติผมเลือกเป็นหัว creeper นะปึ๊บ หรือเราจะแบบ browse นะไปหาเองก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็กด browse ไปหาได้เนาะ ส่วนนี้ครับจะเป็น name นะครับ name ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อ ผมก็จะเขียนเป็น Minecraft เวอร์ชันที่ผมต้องการแล้วกัน อ่ะสมมุติผมเขียนเป็น Minecraft 1.18.2 นะอ่ะผมอยากได้เวอร์ชัน1.18.2 ทีนี้นะครับอ่ะมาดูตรงคำว่าเวอร์ชันเห็นเวอร์ชันปะตรงนี้จะเหมือนกับ TLauncher เลย จะมีเพียบเลยนะครับแบบเลื่อนแบบเยอะมากๆนะผมนะไปถึงข้างล่างเห็นไหมเนี่ย มีตั้งแต่เวอร์ชัน1.0 เลยเนี่ยเห็นปะโคตรเยอะนะครับลองเลื่อนได้เลยตรงนี้เหมือน TLauncher สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือมันจะไม่มี Forge กับ Optifine อยู่ในนี้นะครับผมลองหาดูเลยนะ จะมีแต่พวก Snapshot แล้วก็เวอร์ชันดั้งเดิมหน่อยปะจะไม่มี Forge กับ Optifine หรือว่า Fabric นะ อันนี้ต้องไปลงแยกครับ ซึ่ง Forge Optifine Fabric นะครับจะมีหน้าเว็บ Official ของตัวเองอยู่นะครับทุกผู้ชมสามารถไปโหลดได้ ผมจะลองขึ้นภาพดูนะ มันจะมีหน้าเว็บแบบนี้ คุณผู้ชมไปเลือกเวอร์ชันให้ตรงกับเวอร์ชันของเราและกดโหลดไปแล้วก็กด install เข้าเกมได้ครับ แต่ก่อนจะ install ต้องเลือกเป็นเวอร์ชันที่เราตรงกับตัว Fabric ของเราหรือ mod ของเราก่อนเนาะสมมุติผมจะลง mod ของ 1.18.2 ใช่ป่ะ ผมก็ต้องเลือกเป็น Minecraft 1.18.2 ก่อน เลื่อนหาครับ จะอยู่ล่างหน่อย นี่เจอแล้วนะผมนะให้เลือกเป็นเวอร์ชันแบบ pure ๆนะ อันนี้เห็นไหม1.18.2 นะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะเราเลือกเป็นตัวนี้ก่อน และเราค่อยไปลง mod ทับทีหลังนะครับ ส่วนไอ้เกมตัวนี้นะเห็นไหมเกมตัวนี้นี่ผมจะปล่อยว่างไว้เลยนะครับ ให้ทำการมาสนใจด้านล่างนะ ด้านล่างนี้นะครับ ตรง resolution นะผม ตรง resolution ตัวนี้ครับจะเป็น resolution ของเกมเนาะ ซึ่งเราจะเลือกตามขนาดหน้าจอของเราก็ได้นะครับผมนะ สมมติใครใช้จอ 4K อย่างเงี้ยไอ้จอ 2K พูดผิดจอ 2K ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะ 2K ก็จะเป็น resolution นี้ Full HD ก็จะเป็น resolution นี้เนาะ หรือใครใช้จอเล็กกว่านี้ก็เลือกตามต้องการเนาะ หรือใครแบบเอ้ยไม่รู้จักจอแบบไม่ใช่แบบอาจจะไม่ค่อยเป็นคอมไม่ค่อยมีความรู้อย่างเงี้ยก็เลือก auto ไปครับ auto เนี่ยตัวเกมมันจะเลือกหาขนาดให้ตรงกับหน้าจอเราเนาะหรือเราจะกดใส่เองก็ได้เห็นปะมันกดไปใส่เองได้นะ เช่นจอผมจะเป็น1920คูณ1080นะผมนะอ่ะอันนี้คือresolution Full HD เนาะ1920คูณ1080 นะครับก็อันนี้ถ้าเกิดใครมีความรู้จะ custom เองก็ได้ หรือเลือก auto ก็ได้นะครับผมนะหรือจะเลือกตามสัดส่วนตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับโดยปกตินะครับผมเลือก auto เลยเพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากมันง่ายสุดนะเลือก auto แล้วก็ตัวนี้ก็ครบแล้วกด create ได้เลยครับนี่นะครับตุ่ม create ตัวนี้นะ create สีเขียวนะครับกดไปปุ๊บ มันก็จะมีรูป Minecraft สีเขียว 1.18.2 มาแล้วนะครับกด play ทีนึงทีนี้เรากดตรงนี้ ปุ๊บเห็นปะอ่ะหัว creeper เรามาแล้วนะผมนะเราก็สามารถกด play ตรงนี้เพื่อเป็นการ install ได้เลยเนาะทีนี้นะครับผมจะลองกดplay นะปุ๊บลอง play install ให้ดูเนาะก็ถ้าเกิดเราเข้าครั้งแรกเห็นไหมมันจะมีการ downloading นะต้องรอแป๊บหนึ่งเนาะถ้าเกิดเน็ตช้าก็อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเรียบร้อยตอนนี้ก็ทำการเด้งเข้าเกมนะครับ อ่ะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะเป็น Minecraft แบบดั้งเดิมนะครับ1.18.2 นะ อันนี้คือ Minecraft ดั้งเดิม 1.18.2 เราก็สามารถไปลง Forge ลง Optifine ลง Fabric ต่อได้เลยนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองcustom ให้ดูอีกสักอันหนึงแล้วกันเนาะเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับอ่ะไปที่ installation new installation แล้วก็เลือกหน้าปกนะครับ ผมขอเลือกเป็น skeleton เนาะตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับชื่อ Minecraft เราจะเวอร์ชันอะไรก็ใส่ไป ผมขอเลือกเป็นรอบนี้เป็น 1.12 เนาะปึ๊บอ่ะโอเคผมเลือกเป็นเวอร์ชัน1.12.2 นะครับทำการตรงนี้ตรงนี้แหละสำคัญนะเวอร์ชันทำการหาผมแนะนำนะ ให้เรียกแบบนี้เห็นปะให้มีคำแบบนี้อยู่ข้างหน้านะ มันจะเป็นเวอร์ชันเต็มครับมันจะมี snapshot ใช่ไหม snapshot ไม่ใช่เวอร์ชันเต็มไงเราต้องเลือกเวอร์ชันเต็มนะครับผมจะเลื่อนหานี่นะผมนะ 1.2.2 เนาะเวอร์ชันเต็ม 1.2.2 แล้วก็อันนี้ผมเลือกเป็น auto อยู่แล้วนะครับทีนี้ก็เรียบร้อยครับกด create เราก็จะได้ 1.12.2 มานะ ทีนี้ไป play ครับ เลือกตรงนี้กด 1.12.2 ที่เรา install มานะครับ มันก็จะเป็นรูปหัว skeleton กด play ครับ แล้วก็มันจะขึ้น เห็นปะตรงนี้เรากดติ๊กไปแล้วก็ play นะครับผมก็นี้ก็เข้าเกมได้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะผมนะสำหรับตัวเกมเวอร์ชัน1.12.2 แบบตัวเต็มพร้อมลง mod เราก็ไปลง mod ลง Optifine ลงแบบพวก mod pack เอาชีวิตรอดต่อได้เลยนะครับผมก็เป็นการ custom version เรียบร้อยเนาะ ทีนี้นะครับเราสามารถสร้างโปรไฟล์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ มันก็สามารถลบโปรไฟล์ได้เช่นกันไปที่ installation เนาะทีนี้อ่ะเห็นไหมมันจะมีจุด 3 จุดครับ สมมุติผมจะลบ 1.2.2 นะ ผมกดจุด 3 จุดเห็นปะและกดตรงนี้เลย delete นะผมนะ delete นะกด delete ดูปุ๊บมันก็จะถามว่าคุณแน่ใจหรือเปล่านะผมนะ are you sure ในการจะ delete หรือเปล่านะผมนะก็ผมแน่ใจนะครับผมก็ delete ปุ๊บเห็นปะมันก็จะหายไปนะครับผมไม่เพียงแค่นั้นครับเราสามารถเข้าไป edit ได้อีกนะ ถ้าเราไม่อยากลบเอ้ยเราเอ้ยฉันเลือกแบบเลือกเวอร์ชันผิดจะเข้าไป edit ก็ไปแก้ไขได้ สมมุตินะผมเปลี่ยนเป็น 1.6.5 เราขี้เกียจลบโปรไฟล์ไงอยากเปลี่ยนเลยก็ได้นะผมลองเปลี่ยนให้ดูนะ นี่นะผมนะเจอแล้ว 1.6.5 นะเห็นปะอ่ะกด save ไปครับปุ๊บทีนี้กด play ใหม่เห็นไหม1.6.5 มาแล้วเราก็สามารถแก้ไขแล้วก็ installation ได้นะผมนะก็โคตรดีนะครับผม นี่ครับ ได้แล้วนะผมนะเวอร์ชันเต็ม Minecraft 1.6.5 เราก็ไปลง mod ต่อไปลงแบบตัวของ Forge นะผมนะแล้วก็ไปลงพวก mod มังกร mod เอาชีวิตรอดอะไรดังๆ ก็เนี่ยโหลดได้หมดเลยนะผมนะพอเราติดตั้งเวอร์ชันแท้ได้แล้ว เราก็ไปลงForge ต่อได้เลยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาทำตามคำขอแบบละเอียดเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะสามารถเปลี่ยนเวอร์ชัน Minecraft ได้ดั่งใจต้องการเนาะแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้เอาไปลงกับ Forge Optifine ลง mod แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆได้ตามต้องการเนาะโอเค ก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปให้เพื่อนๆเลยเนาะเผื่อใครเปลี่ยนเวอร์ชัน Minecraft ไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ก็เข้าใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ